กล่าวกระผม พระมหาพนาวัฒน์ ธรรมันตคามี ในนามตัวแทนพระมหาปริญญาธรรม9ประโยค ประจำปีพุทธศักราช 2568 ขอกราบแทบเท้าพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิระปัญญาจารย์ กราบนมัสการพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ คารวะเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป เจริญพร สามเณรผู้เป็นว่าที่ประโยค9อุบาสกอุบาสิกาและยอดกัลยาณมิตรสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน
สาธุ
ทุกท่านทราบหรือไม่ว่า กว่าที่พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาจะฉายแสงสาดส่อง ทำให้สัตว์โลกทั้งหลายได้พบทางดับทุกข์ พระบรมศาสดาของเราทั้งหลายนั้น ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อชีวิตตลอดหลายอสงไขยมหากัป โลกได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นับครั้งไม่ถ้วน จึงได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และทรงอาศัยพระมหากรุณาตลอด 45 พรรษา เทศนาสั่งสอนสัตว์ทั้งหลาย เพื่อปิดประตูอบายเปิดประตูสวรรค์มีสุขในปัจจุบันและบรรลุมรรคผลนิพพาน จนเมื่อวาระสุดท้ายของพระพุทธองค์ได้มาถึง พระองค์ได้ตรัสกับพระอานนทเถระว่า โยโวอานันทะมยาธัมโมจะวินโยจะ เทสิโตปัญญัตโต โสโวมมัจจเยนะสัทธา ดูก่อนอานนท์ธรรมและวินัยอันใด ที่เราได้แสดงแล้วและบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายเมื่อเราล่วงลับไปแล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นมาพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายผู้เห็นการไกลในภายหน้า ได้รักษาพระธรรมวินัยของพระองค์ไว้ในภาษาบาลี และได้ถ่ายทอดทรงจำกล่าวบอกจากรุ่นสู่รุ่นมาตราบถึงทุกวันนี้ ภาษาบาลีนั้นเป็นภาษาที่เก็บรักษาคำสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งเมื่อศึกษาแล้วจะได้เรียนรู้ถึงกฎแห่งกรรมนำไปสู่มงคล ฝึกฝนอบรมตนตามพระธรรมวินัย ขัดเกลาจิตใจให้หมดจด จนรู้หมดสภาวธรรม การศึกษาพระบาลีให้คุณมากมายเป็นอนันต์เพียงนี้ ฉะนั้นพระมหาปริญญาธรรม9ประโยคทุกรูปจึงล้วนเป็นผู้มีบุญมากที่ได้ศึกษาความรู้อันสูงสุด แต่กว่าที่ท่านเหล่านี้จะมาปรากฏต่อหน้าท่านทั้งหลายได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องอาศัยความวิริยะอุตสาหะอย่างน้อยที่สุด8 ปี มีการสนับสนุนจากเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เจ้าสำนักเรียน พระอาจารย์ผู้พร่ำสอน รวมไปถึงสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ที่เจียดปัจจัยที่ใช้ในกิจการมาสารงานพระพุทธศาสนา อดทนยอมลำบากแต่ไม่ยอมให้พระคุณเจ้าต้องอด เพราะมุ่งหวังให้พระพุทธศาสนาตั้งมั่นอยู่ต่อไป แต่ท่ามกลางสถานการณ์พระพุทธศาสนาในปัจจุบัน ท่านทั้งหลายคงทราบดี ถึงภัยทั้งภายนอก คือการรุกรานและทำลายล้างของเหล่าชนผู้ไม่ได้เลื่อมใส และภัยภายในคือความไม่สามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพุทธบริษัทสี่ ที่ไม่สนับสนุนซึ่งกันและกัน ซ้ำร้ายยังคอยหาข้อผิดพลาดของแต่ละฝ่ายมาว่าร้ายกล่าวหาด้วยจิตที่ปราศจากเมตตา เมื่อภัยภายในภายนอกรุมเร้าอยู่เช่นนี้พระพุทธศาสนาคงจะไปไม่รอด สุดท้ายพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์คงอันตรธานหายไปในที่สุด ท่านทั้งหลายคงไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นการที่จะรักษาสืบทอดและเผยแผ่ธรรมะของพระพุทธองค์ให้มั่นคงและมีประสิทธิภาพ พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
สาธุ
ฝ่ายพระภิกษุสามเณร เมื่อบวชมาแล้วต้องทำกิจธุระของพระศาสนาเปิดตำราที่พระองค์ทรงสั่งสอน แล้วปฏิบัติตามขั้นตอนเพื่อหาตำรับในตัว เพราะทั้งตำรับตำรา จะนำพาให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง หากเราจะปกป้องป้องกันภัยพระศาสนา ก็ต้องบำเพ็ญสมณธรรมน้อมนำใจให้หยุดนิ่ง เพื่อเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ญาติโยม เพราะเมื่อใจหยุด ความบริสุทธิ์จะได้ผุดเกิดชีวิตสมณะอันประเสริฐจะได้บังเกิดขึ้น เมื่อพระภิกษุสามเณรรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาอยู่เป็นนิจ ย่อมทำให้เกิดปัญญา เมื่อมีปัญญาก็ไม่เกิดปัญหา ปัญหานั้นย่อมแก้ได้ด้วยปัญญา จะรักษาพระศาสนาได้ ต้องพร้อมใจกันบำเพ็ญสมณธรรมกันทั่วทั้งสังฆมณฑล การบำเพ็ญสมณธรรมนั้นไม่ยากแค่เพียงทำใจให้หยุดนิ่งอยู่ในตัวเท่านั้น เมื่อ ฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นกัน ไม่ควรปล่อยใจไปตามกระแสกิเลส ให้มันทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาอยู่เสมอ มุ่งทำใจให้หยุดนิ่งอยู่ในตัวไม่ต่างจากพระคุณเจ้า เพื่อให้กระแสแห่งความดีไหลผ่านจิตใจ ให้แช่มชื่นเบิกบาน และเกิดดวงปัญญาคิดสอนตนเองได้ว่า อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ และมุ่งทำแต่ความดีสวนกับกระแสโลก ให้เศรษฐกิจกับจิตใจไปคู่กัน
สาธุ
เมื่อพุทธบริษัทสี่ต่างฝ่ายต่างมีนวโลกุตระธรรม คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นแก่นสารเสียแล้วจะไม่ยอมปล่อยให้เวลานั้นล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ย่อมร่วมแรงร่วมใจกันทำหน้าที่ของตน โดยการศึกษาธรรมให้แตกฉาน แล้วน้อมนำมาปฏิบัติ เมื่อปริยัติปฏิบัติไปคู่กันพลันจะเข้าถึงปฏิเวท แทงตลอดในธรรมแล้วนำไปเทศนาให้แก่ชาวโลก และปกป้องธรรมจากผู้ประสงค์ร้ายหวังทำลายพระศาสนา เมื่อเป็นเช่นนี้ไม่ช้าสถานการณ์พระพุทธศาสนาในประเทศของเราจะดีขึ้นกว่าที่ผ่านๆมาอย่างแน่นอน ให้พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ดำรงอยู่คู่โลกนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากกองทุกข์พบสุขอันเป็นอมตะ ซึ่งไม่มีสุขใดจะเสมอเหมือนได้ สมดังพระพุทธพจน์ที่ว่า นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นที่จะยิ่งไปกว่าความสงบ เป็นไม่มี
สาธุ
ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระพรหมวชิระปัญญาจารย์พระมหาเถระพระเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปผู้เป็นต้นบุญต้นแบบทำรงพระพุทธศาสนา ที่ได้เมตตาเดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้ และขออนุโมทนาต่อคณะผู้จัดงานยอดกัลยาณมิตรสาธุชนทุกท่าน สาสนังจิรังติทตุ ขอพระพุทธศาสนาจงสถิตสถาพรอยู่คู่โลกตราบนานเท่านาน ขอสันติสุขอันไพบูลย์จงมีแก่มวลสรรพสัตว์เทอญ
สาธุ